ก่อนลุกจากที่นอน สวด3คำสั้นๆ แล้วมีแต่โชคแต่ลาภ ร่ำรวยเงินทองเข้ามาสู่ชีวิต หลังจากที่ท่านได้ปฏิบัติตามนี้ ท่านจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต โดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านได้บอกเคล็ดลับวิชาความลับเอาไว้ว่า ก่อนที่จะลุกออกจากที่นอน ให้ท่านนั้นสวด3คำสั้นๆ ชีวิตจะมีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามา ท่านจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ขอให้ท่านนั้นตั้งใจสวด3คำนี้สั้นๆ ชีวิตจะมีแต่โชคดีเข้ามาทั้งวัน ท่านจะถูกหวยรวยโชค ร่ำรวยเงินทอง มีเงินใช้จ่ายจนล้นมือ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นทันตา พลิกจากร้ายกลายเป็นดี โดยพระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ จงตั้งจิตใจให้มั่น ตั้งจิตใจที่จะสวดพระคาถานี้ ขอแค่ให้ท่านมีจิตใจที่เป็นสมาธิ ตั้งใจให้มั่น แค่3คำสั้นๆ แต่อานิสงส์ล้นหลาม และศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3โลกธาตุ แต่ถ้าหากท่านไม่มีความตั้งใจที่จะสวด ไม่ว่าท่านจะสวดทั้งวันทั้งคืน พระคาถานี้ก็ไม่เกิดความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน สำหรับบางคนที่มีความรู้สึกว่า เมื่อสวดมนต์ยาวๆ ว่าเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะเสร็จสักที นี่ก็นานมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าบทสวดนี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่ถ้าหากท่านมีความรู้สึกแบบนี้ การสวดมนต์ยาวๆ ก็จะไม่สำลิดผล และทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ส่งผลความสำเร็จให้กับชีวิตของท่าน เพราะจิตใจของท่านไม่ตั้งเป็นสมาธิ และไม่แน่วแน่ในสิ่งที่ท่านทำ จิตใจยังวอกแวก จิตใจยังไม่เป็นสมาธิ และยังมีความรู้สึกว่า สวดไปก็ไม่เห็นมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น บางคนก็จะมักพูดแบบประมาณนี้ จึงไม่แปลกเลยว่า ถ้าจิตใจของท่านเป็นเช่นนี้ และรู้สึกว่าเมื่อสวดมนต์ยาวๆ แล้วคิดไปในใจว่าเมื่อไหร่บทสวดนี้จะจบลง ทำไมไม่จบสักที อันนี้ก็จะส่งผลถึงตัวท่าน เพราะจิตใจของท่านยังไม่ตั้งมั่นสมาธิที่จะสวดภาวนา และยังไม่มีสมาธิที่จะสวดบทสวดพอที่จะดึงพลังงานที่แท้จริงของบทสวดบทนั้นออกมาได้ ฉะนั้นแล้วจึงส่งผลให้ตัวของท่านรู้สึกว่า เมื่อสวดมนต์ออกไปแล้วทำไมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทำไมชีวิตของท่านยังไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเลย ก็เป็นเพราะแบบนี้เป็นเพราะจิตใจของท่านยังไม่เป็นสมาธิ สวดมนต์ให้แล้วแล้วสักแต่ว่าได้สวด สำหรับใครที่สวดไปแล้วแล้วกลับมาคอมเมนต์ว่า ทั้งที่สวดไปหลายพระคาถาแล้วยังไม่เห็นผล และทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเลย เพราะว่าจิตใจของท่านยังไม่เป็นสมาธิมากพอที่จะสวดพระคาถานั้น การสวดมนต์นั้นจะส่งผลได้อย่างไร ทางเราจึงได้หยิบยกพระคาถา3คำสั้นๆของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เมื่อตัวของท่านได้ลุกจากที่นอน อย่าเพิ่งรีบลุกออกจากที่นอน ขอให้ท่านนั้นสวดพระคาถานี้สั้นๆจะสวดออกเสียงหรือสวดในใจก็ได้ แล้วค่อยๆลุกออกจากที่นอน ไปอาบน้ำแปรงฟันสะสางร่างกายให้สะอาด รับรองได้ว่าชีวิตของท่านจะดีขึ้นผิดแปลกจากที่ผ่านมาอย่างแน่นอน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ยืนยันแล้วว่า เมื่อตัวของท่านได้ตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะลุกออกจากที่นอนอย่าเพิ่งทำอะไร ขอให้ท่านทั้งหลายได้สละเวลาสักนิดหนึ่ง ตั้งสติให้ดีก่อนที่จะลุกออกจากที่นอน ถ้าหากใครมีอาการเวียนหัว มีอาการเบลอๆให้ท่านนั้นหายจากอาการเหล่านั้นเสียก่อน และค่อยๆหลับตาลง ตั้งจิตใจให้แน่วแน่ และค่อยๆทำจิตใจให้เป็นสมาธิ จากนั้นตัวของท่านค่อยมาสวดพระคาถา ถ้าตื่นขึ้นมามีอาการแบบนี้ ให้ท่านทั้งหลายหายจากอาการเหล่านี้ก่อนค่อยๆสวด ซึ่งวิธีการสวดนั้น ให้ท่านทั้งหลายตั้งนะโมสามจบ ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เมื่อครบสามจบแล้วให้ท่านนั้นระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เคารพทุกท่านทุกองค์ หรือว่าอาจจะเป็นท่านไหนเป็นพิเศษก็ได้ สำรวมทำจิตใจให้แน่วแน่ตั้งสมาธิให้มั่นแล้วสวดพระคาถาดังต่อไปนี้ พระคาถาเพียงสั้นๆดังนี้ อิสวาสุ สำหรับใครที่อยากจะสวดจบเดียวก็ได้ จะสวด3จบ 5จบ 9จบก็ได้ หรือว่าใครอยากจะสวดตามอายุของท่านก็ได้ สวดแล้วให้รู้สึกสบายใจ และรู้สึกมีสมาธิ อย่าได้มีความรู้สึกว่า สวดแล้วเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะเสร็จสักที สำหรับใครที่สวดแล้วถ้ามีความรู้สึกว่า สวดแล้วเมื่อไหร่จะจบสักที พระคาถานี้ก็จะไม่ได้ผลและไม่สำลิดผล ทำให้การสวดพระคาถานี้เปล่าประโยชน์ มันติดอยู่ที่จิตใจของเรา ไม่ได้ติดที่พระคาถาใดพระคาถาหนึ่ง การสวดพระคาถาสั้นๆสามารถสวดกี่จบก็ได้ แต่อย่าให้มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะจบจะต้องมีธุระไปทำนู่นทำนี่ อย่าให้มีความรู้สึกแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านนั้นเพียงตื่นขึ้นมาแล้วตั้งจิตให้มั่น ตั้งใจสวด3คำสั้นๆชีวิตของท่านจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง วันนั้นทั้งวันจะมีแต่คำว่าโชคดีเข้ามาสู่ชีวิต มีโชคมีลาภเงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบเทน้ำเทท่า ท่านจะถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ก็แค่ให้ตัวของท่านตั้งจิตใจที่จะสวดพระคาถานี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำลิดผล ตั้งจิตใจให้มั่นมีจิตใจที่เป็นสมาธิ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ท่านต้องการ เมื่อตัวของท่านมีสมาธิในการสวดบทนี้แล้ว เมื่อสวดจบให้ท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าหากตัวของท่านอยากได้อะไร ให้ท่านนั้นอธิษฐานในสิ่งนั้น เช่น ถ้าอยากจะร่ำรวยเงินทองก็ให้ท่านนั้นอธิษฐานสิ่งนี้ อยากมีโชคมีลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา หรือถ้าหากใครอยากถูกหวยรวยโชคก็ให้ท่านนั้นอธิษฐาน ให้โชคลาภวาสนาหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านไม่ขาดสาย ใครอยากได้อะไรให้ทุกท่านนั้นอธิษฐานเอาเองตามความมุ่งมา่ปรารถนาของตัวท่าน โชคลาภวาสนาหรือลาภลอย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่ท่านได้เคยสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าหากอดีตชาติท่านได้ทำบุญเอาไว้มาก บุญกุศลจะช่วยหนุนนำชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองในชาตินี้ แต่ถ้าหากใครทำบุญเอาไว้น้อยตั้งแต่อดีต และยังไม่ได้รับผลบุญในชาตินี้ ชีวิตยังไม่ประสบความสำเร็จ ให้ท่านนั้นรอไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเน้นเรื่องการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากจะเป็นใหญ่เป็นโต ก็ขอให้ตัวของท่านนั้นได้อธิษฐานขอบุญบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอให้ช่วยเหลือตัวของท่านให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวของท่านนั้นตั้งใจเอาไว้ แต่ถ้าหากใครอยากสมหวังเรื่องความรัก ให้ท่านนั้นตั้งจิตตั้งใจ สวดพระคาถา3คำสั้นๆและอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ ให้ท่านนั้นตั้งจิตตั้งใจกันเอาเองนะครับ อยากจะชนะศัตรูหมู่มารหรือคนที่ไม่ดี พระคาถานี้ก็สามารถช่วยได้และทำได้หมด ขอแค่ให้ท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐาน มีสมาธิที่จะสวดพระคาถานี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะส่งผลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จ และพระคาถาจะสำลิดผลตามที่ท่านนั้นต้องการ ขอย้ำว่าให้ทุกท่านนั้นทำแบบนี้ทุกวันทุกวันก่อนที่จะลุกออกจากที่นอน ตั้งจิตใจให้แน่วแน่ มีสมาธิก่อนที่จะสวด3คำสั้นๆนี้ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆ ให้ทุกท่านนั้นลองปฏิบัติดู ภาวนาปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม และรักษาศีลห้าให้ได้กันนะครับ บทสวดมนต์ทุกบทจะมีความศักดิ์สิทธิ์หรือมีความขลัง มันอยู่ที่ตัวของเรา ว่าตัวของเรานั้นมีจิตใจที่ตั้งมั่น และมีจิตใจที่เป็นสมาธิแน่วแน่ที่จะสวดบทสวดนั้นหรือไม่ ถ้าตั้งใจและมีจิตใจที่แน่วแน่ บทสวดนั้นจะสำลิดผล ส่งผลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จตามคำที่ท่านนั้นอธิษฐานอย่างแน่นอน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ